สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชมจะมาขายสกุชชี่ค่ะล็อตที่สามนะคะ ก็ร้านสามใบเถาของเรานะคะ ก็จะขายเป็น ไอ ดี นะคะสามใบเถา underscore lovely นะคะเฟซของแม่นะคะก็คือสามใบเถาค่ะ ส่วน ไอ จี สกุชชี่ and me นะคะตุ๊ตู่นะคะ แล้วก็ บี เอส หกสี่นทบห้าสี่กฎการสั่งซื้อนะคะ ก็คือ อย่าสั่งเล่นเท่ากับประจานนะคะ อย่าก๊อปรูปสินค้า ด่าว่าประจานนะคะสองเท่าค่ะ ห้ามส่งเกม ห้ามส่งห้ามสั่ง ห้ามส่งเกม แล้วห้ามส่งเกมนะคะ ห้ามไลน์ด่าว่าประจานเท่านะคะ หรือไม่ก็สิบคูณก็ได้นะ ห้ามสั่งแล้วยกเลิกเท่ากับประจาน ถ้าเกิดคุณสั่งแล้วสามวันยังไม่ยังไม่โอนนะคะ ก็ประจานค่ะ ก็ขอบคนที่รับตำหนิได้ รับไม่ได้ก็ไม่ แค่นี้นะคะ ตู้บุญเติมด้วยธนาคารกสิกรด้วยค่ะ บอกตำหนิบอกในคลิปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวสกุชชี่กันเลยนะคะ ตัวสกุชชี่นะคะ ก็จะมีเป็นสกุชชี่ที่เพิ่งทำเองค่ะ อันนี้นะคะ ขายสิบห้าบาทค่ะ เอ้ย ขายสิบบาทนะคะ อันนี้ขายเป็น อันนี้ขายสิบ สิบ สิบบาทนะคะ เฮ้ย อันนี้ขายสิบห้าบาทค่ะ ห้าบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันทำเอง ห้าบาทอีกอันหนึ่งนะคะ อีกแพ็คหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นปังแผ่นโดนกัดนะคะ นิ่มนะคะ นิ่มๆนะคะ ไม่สโลว์ค่ะ ห้าบาทค่ะ อันนี้ก็เป็นปังแผ่นหน้ายิ้มนะคะ นิ่มๆค่ะ ไม่สโลว์ค่ะ ถ้าใครสนใจก๊อปรูปได้เลยนะคะ อันต่อไปนะคะเป็นปังแผ่นไทยเย็นนะคะ อันนี้ขายห้าบาทนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นบ้านหมีแพนด้านะคะ ห้าบาทค่ะ แล้วก็เป็นบันหมี่แพนด้าสองนะคะ ถ้าใครอยากโดน ถ้าใครอยากได้แบบกันนะคะ บอกเลยนะคะ เราบอก ไอ ดี ไลน์แล้วนะคะ ก็ห้ามสั่งเล่นนะคะ คือข้อยกเว้นก็คือห้ามสั่งเล่นนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ของที่ค้างสต็อกนะคะ เดี๋ยวชมจะเซลล์ให้นะ เซลล์เหลืออันละห้าบาททุกอันเลยนะคะ เซลล์เหลืออันละสองบาทนะคะ แต่ถ้าอันไหนที่สิบบาทนะ จะเหลือเซลล์แค่ห้าบาทนะคะ ส่วนอันเค้กของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะ คือทำเองอะ ชมชมชมจะเหลือแค่ห้าบาทจริงๆนะคะ แล้วก็ของแถมค่ะ ก็เป็นเกมมี่มีคอนอีกเช่นเดิมอีกเช่นเคยนะคะ และนี่ก็คือแพ็กเกจนะคะ ของฟองน้ำที่ชมซื้อมานะ ผิวเนียนมากเลยค่ะ ถ้าใครได้ลองจับแล้วนะคะ อันนี้ชมซื้อมาจากทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ ก็ส่วนเรื่องซิกแพคนะคะ ซิกแพคอีลิกเนี่ย ก็ต้องขอบอกนะคะ จองได้นะ ซิกแพคนี้จองได้สี่วันเลยนะคะ แต่พวกนี้ค่ะ จองได้แค่สามวันนะคะ ซิกแพคจองได้สี่วันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นแฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ อันนี้คือจะนิ่มมากเลยนะคะ เราเราเราใส่แพ็กเกจไปให้ด้วยนะ สิ่งสำคัญคือแพ็กเกจนางนี่แบบกรอบแกรบอ่านะคะ คือมันมันมันไม่หลุดนะ มันไม่หลุดนะ เราติดกระดาษกาว ไม่หลุดนะคะ ก็นะคะ เราติดกระดาษกาวนะ ค่ะวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กู๊ดบายค่ะ ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ